ล่าสุด ล่าสุดครับ เดินไปเวทีนะครับ จากพูนพี่น้อง เดี๋ยวขอซอยนี่รถบัสจอดอยู่พี่ครับ นี่ รถบัสจอดอยู่นี่ ย่างออกมาจากซอยนี่ ย่างตะล่อนตะล่อนตะล่อนไป เราจะไปจัดของใต้เวทีนะครับ แล้วก็จะไปอาบน้ำที่ รถบัส <laughs> มันคือว่ามาจอดในนี่อ่ะ นี่ครับ โอ้โอ้ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว โอ้ย สัมพอแล้วเนาะ <laughs> สัมพอเพิ่นมามาจอดในนี่ มันไงโอ้ยขอร้องเด้อมื้อแลงเด้อ สิบ่ได้ใส่แมสปิดจมูกเต้นบ่พี่น้องครับ มันต้องไงแน่ๆเลย ฮะ ขอร้องหลายๆ เวทีอยู่โน่นนะครับ ร้านค้าอ่า นี่นะครับร้านค้า อยู่ข้างๆนะครับ นอนหัวกระตื่นพี่น้องครับ ตอนนี้สี่โมง สี่โมงสี่สิบ มาแรงทอดแบบว่า ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เราจะเดินไปด้วยกันนะครับ เราจะไม่ทิ้งกัน เป็นสถานที่แบบว่า ไม่เหมาะที่สุด กับการทำงานนะครับ เพราะว่ามันใหญ่แรงพี่น้องครับ บ่ได้อีหลี แต่จะทำยังไงได้เราเลือกไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราต้องลุ้นในแต่ละวันว่าเราต้องเจออะไร แต่ขอให้เจอ เจอแต่ดีๆ มาเจอกันนะครับ คืนนี้ที่ อ่า จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อำเภอยางตลาด ตำบลคลองขาม ตำบลคลองขาม อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บ้านขามมั้งพี่น้องครับนี่ มาเจอกันนะครับ